เป็นหมอให้ได้อ้าวเป็นทหารให้ได้ลูก เป็นได้แน่นอน แล้วแต่ว่าแก้ทหารอะไรจะทหารอะไร
อันนี้เริ่มโครงการตั้งแต่เมื่อไหร่
เมษาครับ
โครงการแอปที่โฆษณาอยู่
ใช่ครับเริ่มตั้งแต่เมษาครับ
ตอนแรกนึกว่าพ่อคุณแม่ไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่ามันไม่น่าจะเป็น
มันไกลเกินฝัน
ใช่ใช่
นั่นแหละครับทำไมรู้ว่าทำไมผมถึงต้องทำแบบนี้ ผมถามเด็กส่วนใหญ่ไม่สนใจเรื่องนี้เลยอ่ะมันน่าเสียดายมากรู้ไหมครับว่าเงินทุนในการทำภารกิจครั้งนี้ตั้งห้าพันล้าน แล้วมาประเทศไทยสองพันละสองร้อยล้านนะครู
น้องขอพี่หมดยางขอพี่ใบเดี๋ยวจะไปเปิด
แล้วมันน่าเสียดายครับเรื่องอวกาศที่เด็กควรจะรู้ไม่รู้อ่ะ คือผม ผมผมแต่ผมต้องมีแซงที่หนึ่งให้ได้เพราะที่หนึ่งมีสามหมื่นวิวผมมีหมื่นแปด ผมต้องผมต้องแซงไม่เยอะครับในโซเชียลวันเดียวก็ได้ผมเก็บมาคือให้คนแชร์ดูคลิปวิดีโอแล้วก็แชร์ให้ดูเฟซบุ๊กนะแล้วบอกให้เพื่อนช่วยดูเนี่ยแต่ละคนคนละร้อยเนี่ยมันแป๊บเดียวครับแต่เนี้ยคือผมไม่ได้ผมไม่ได้หวังอะไรนะที่มาคุยด้วยคือหวังว่าให้น้องๆเนี่ยให้รู้สึกว่าแล้วสนใจว่าอยากรู้วิทยาศาสตร์ตื่นเต้นในวิทยาศาสตร์ผมก็ดีใจแล้วดูหน้าดิ จะเหนื่อยไหวครับดูหน้าดิครับดูตาดิ มันดูแล้วดูแล้วไม่เหนื่อยถึงผมจะร้อนไม่เหนื่อย ร้อนไม่เหนื่อย โอเคพอแล้วลูกถ่ายแค่ภาพเดียวพอ